สวัสดีเช้าๆนี้ครับผมเช้าวันนี้ วัน พฤหัสบดีนะครับพฤหัสบดีที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ปลูกกล้วยปลูกอะไรลงไปแล้วครับ แล้วก็ 2-3 วันที่ผ่านมาได้ไถนะครับไถถัดจากนั้นครับ จะนำมันเทศครับ มันแครอทครับ หัวออกจากสีส้มๆนะครับได้มาปลูกขยายลงไปเพราะว่า กว่าที่จะถึงปีใหม่น่าจะ อีกสักเดือนกว่าๆมันน่าจะรากน่าจะฝังลงไปได้ดินละในดินแล้วนะครับเพราะว่าดินตรงเนี้ย มันยังคงมีความชื้นอยู่นะครับ นี่ครับ ดินเรายังมีความชื้นอยู่น่าจะ ปลูกนั่นปลูกนี่ได้นะครับนี่ครับ ความชื้นถือว่าโอเคนะครับ ในขณะที่อธิบายอยู่ก็จะมีเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับตามที่เห็นสวนผมนี่ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับในเรื่องของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผึ้งไม่ว่าจะเป็นนกครับที่จะมาอาศัยอยู่ ฝั่งด้านนี้จะเป็นมันแครอทครับมันสีส้มนะครับ ถัดมาทางด้านนี้ครับ ปลูกแล้วครับฝั่งทางด้านนี้จะเป็น ไม่แน่ใจว่ามันเขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรครับแต่ว่าใบสีม่วงๆครับ ปลูกลงไปแล้วนะครับเหมือนกับ ไม้ประดับนะครับ เป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับคือ มันเป็นพืชที่เรียกว่ามันเป็น สวยงามแล้วก็สามารถที่จะแบบ กินได้ด้วยนะครับ ก็ได้ปลูกลงไปแล้วนะครับ ได้มาประมาณ10ยอดครับวันนั้นได้มาจากพี่เพนครับตอนนี้ก็กำลังขยายพันธุ์อยู่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ก็ ทางด้านนู้นด้วยนะครับ ก็รอดูนะครับว่าถัดจากนี้เป็นต้นไปอีกประมาณสัก เดือนกว่าๆมันจะโตแล้วก็ สวยขึ้นขนาดไหนนะครับเพราะว่าดินตอนนี้ยังมีความชื้นอยู่นะครับเดี๋ยว ก็คงจะต้องมีการตัดหญ้าด้วยนะครับเพราะว่าหญ้านี่ขึ้นรกเลยในป่ากล้วยผมนะครับ ตัดก็เวลาตัดมันก็จะโล่งแบบนี้ครับตัดกล้วยด้วยนะครับตัดกล้วยออกให้มันเหลือ กอละประมาณต้น2ต้นครับ ดินมันเป็นดินทรายปลูกพืชนี่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ สังเกตจากที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะปลูกพืชแบบผสมผสานไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งนี่เริ่มลงแล้วครับเห็นไหมครับเริ่มมีดอกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นฝรั่ง เริ่มมีดอกเริ่มมีลูกแล้วครับเดี๋ยวคงจะต้องมีการห่อ ต่อไปนะครับเห็นไหมครับเสียงธรรมชาติตอนเช้าๆครับเสียงจิ้งหรีดเสียงนกนะครับนี่คือที่สวนผมครับเช้านี้ พามาดูการทำนั่นทำนี่ครับเดี๋ยวสักพักก็จะต้องมีการวางระบบน้ำครับเพื่อที่จะให้น้ำในช่วงของฤดูแล้งเห็นไหมครับ มีเถาวัลย์มีอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้เป็นขาครับนี่มองแทบจะไม่รู้ว่าเป็นขาเลย นะครับ ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับก่อนที่จะไปทำงานแล้วก็หลังจากกลับมาทำงานใช้เวลาประมาณวันละครึ่งชั่วโมงในการที่จะเข้าสวนแล้วก็ปลูกนั่นปลูกนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องปลูกอีกสักนิดนึงก่อนที่จะไปโรงเรียนนะครับเริ่มสายแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับผม สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับ